บริษัท The Estate 365 จำกัด นำทัพรับรางวัล ICON BRAND ASEAN 2025 การันตีความสำเร็จธุรกิจ สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย ชมรมนักข่าวธุรกิจ สภาสื่อมวลชนไทย สภาเครือข่าย สถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจแห่งประเทศไทย และมูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทย ร่วมกันจัดงานประกาศรางวัลแห่งเกียรติยศ ความภาคภูมิใจ ความสำเร็จ และมาตรฐานคุณภาพแห่งปีของธุรกิจ ผลิตภัณฑ์ รวมถึงแบรนด์ต่างๆ ประจำปี 2568 และหนึ่งในบุคคล องค์กร และแบรนด์ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัล องค์กรธุรกิจที่มีผลงานยอดเยี่ยม สุดยอดธุรกิจและผลิตภัณฑ์แห่งปี ICON BRAND ASEAN 2025 ในโครงการส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจ เพื่อขับเคลื่อนการเสริมสร้างประชาคมอาเซียน ได้แก่ บริษัท The Estate 365 จำกัด ที่ 1 เรื่องการขายฝากจำนอง ภายใต้การบริหารโดย คุณสุรีพร มานะก่อเกียรติ และคุณก้องนภัส มานะก่อเกียรติ
ค่ะ ชื่อเบลนะคะ สุริพร มณกอเกียรติค่ะ
ครับ ชื่อตูนนะครับ ก้องนภัส มานะกอเกียรติครับ เราเป็นผู้ก่อตั้งนะครับบริษัท The Estate 365 รับขายฝากจำนองครับผม
ก็วันนี้ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากเลยนะคะ ที่ได้มารับรางวัลนี้เนาะแล้วก็วันนี้ได้เห็นมุมมองแล้วก็แนวทางในการแบ่งปันแนวคิดอะค่ะในเรื่องของการทำธุรกิจที่ไม่ใช่แค่มุ่งเน้นเรื่องกำไรนะคะ แต่เรายังมุ่งเน้นไปถึงเรื่องของการช่วยเหลือผู้คน ซึ่งเป็นธุรกิจที่ซึ่งมันเป็นหัวใจหลักของธุรกิจเราเลยอะค่ะ ซึ่งเราก็จะเป็นบริษัทที่ส่งต่อเงินทุนให้กับผู้ที่กำลังเดือดร้อน แล้วก็นักลงทุนที่กำลังจะหาเงินไปหมุนเวียนธุรกิจค่ะ
ธุรกิจเรานะครับก็คือเป็นตัวกลางนะครับผมที่ปล่อยวงเงินลงทุนให้กับ SME นะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจใครก็ตามที่ต้องการเงินทุนหมุนเวียนด่วนนะครับภายใต้ดอกเบี้ยที่ไม่เกินกฎหมายคือ 15% ต่อปีนะครับก็สามารถติดต่อพวกเราได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราเนี่ยนะครับก็มีเปิดคอร์สสอนด้วยนะครับเราสอนมาเนี่ยตอนนี้คือถึง8รุ่นแล้วนะครับส่วนประสบการณ์พวกเราเนี่ยก็คือทำมา
เรามีประสบการณ์ในเรื่องของการทำธุรกิจขายฝากจำนองค่ะมามากกว่า 20 ปีแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยอะค่ะ เราสามารถพูดได้เลยว่าเราเป็นที่หนึ่งในเรื่องของการสอนให้คนน่ะสามารถทำกำไรจากการทำธุรกิจขายฝากจำนอง ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนที่เป็นนักลงทุนนะคะ หรือคนที่จะเป็นนายหน้า ก็สามารถสร้างเงินหลักล้านได้จากการที่มาเรียนคอร์สเราค่ะ เป็นจำนวนมากหลายคนมากเลยค่ะ จริงๆแล้วอะเกณฑ์ของเราง่ายมากเลย เพราะว่าเราอะดูในเรื่องของหลักทรัพย์เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่าการที่เรารับขายฝากจำนองเนี่ยเราจะประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ให้อยู่ที่ 50-60% เพื่อที่ว่าให้เจ้าของทรัพย์เนี่ยคือเอาง่ายๆว่าธุรกิจเราอ่ะมันเป็น win-win เนาะคือผู้ที่มากู้เนี่ยก็ได้รับวงเงินที่เขาต้องการในดอกเบี้ยที่ต่ำแล้วก็ผู้ที่มาเป็นนักลงทุนนะคะก็สามารถที่จะปล่อยเงินกู้ได้แบบหมายถึงว่าไม่ต้องมีความกังวล เพราะว่าถ้าเกิดวันนี้เราให้วงเงินที่สูงเกินไปเนี่ยถ้าวันหนึ่งเขาไม่สามารถมาไถ่ถอนได้เนี่ยแล้วทรัพย์หลุดเนี่ยก็จะเป็นภาระของนักลงทุนอีกเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีหลักเกณฑ์ในการรับอยู่ที่ประมาณ 5-60% นอกจากนี้เราไม่ได้ดูแค่เรื่องของหลักทรัพย์อย่างเดียวเรายังประเมิน ธุรกิจของผู้กู้ด้วยประเมินความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยแล้วก็ความสามารถในการไถ่ถอนทรัพย์ด้วยค่ะเพราะว่าสิ่งสำคัญเลยของบริษัทเราอ่ะบริษัทเราไม่มีนโยบายในการยึดทรัพย์นะคะเพราะฉะนั้นผู้กู้ทุกท่านนะคะก็สบายใจได้เลยว่าทรัพย์ของคุณเนี่ยจะไม่ถูกยึดแน่นอนค่ะคือเราอ่ะไม่ได้แค่ปล่อยเงินอย่างเดียวเรายังเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้กู้ด้วยบางคนเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากจะได้วงเงินเยอะที่สุดเลยเพื่อที่เขาอ่ะจะได้เหมือนกับไปหมุนเวียนเผื่อเขาเรียกอะไรนะเหมือนเป็น cash flow ในธุรกิจเนาะแต่จริงๆแล้วอะค่ะเราแนะนำให้ผู้กู้เนี่ยได้วงเงินเอาวงเงินไปในจำนวนที่เขาอะต้องการใช้จริงๆดีกว่าที่จะเอาไปเหลือเยอะแล้วก็ต้องเป็นภาระในการมาจ่ายดอกเบี้ยที่สำคัญพอมันวงเงินเอาไปเยอะเกินไปเนี่ยเวลาไถ่ถอนนะคะมันก็ค่อนข้างลำบากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้คำปรึกษาในด้านนี้ด้วยค่ะว่าเขาเอาเงินไปทำอะไรแล้วแผนในการไถ่ถอนของเขาเป็นยังไงธุรกิจที่เขาจะเอาไปทำเป็นธุรกิจอะไรอันนี้คือสิ่งสำคัญเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ business plan ของเขาอะค่ะบางอย่างดูแล้วเป็นไปไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่ได้รับเขาเรียกอะไรเราก็ไม่ได้ปล่อยวงเงินเพราะว่าสิ่งสำคัญที่บอกว่าเราไม่ได้มีนโยบายในการยึดทรัพย์เราก็ต้องการที่จะให้ทุกคนอะ win-win กันทุกฝ่ายคือผู้กู้ได้เงินไปหมุนเวียนธุรกิจนายทุนได้ดอกเบี้ยที่ เขาเรียกนายทุนได้ผลตอบแทน ที่เขา happy สบายใจนะคะแล้วก็ไม่มีการยึดทรัพย์เกิดขึ้นทุกคน happy ทุกฝ่ายค่ะ
ว่าถ้าพูดถึงของเศรษฐกิจประเทศไทยนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าตอนนี้อสังหาในประเทศไทยเนี่ยเป็นค่อนข้างเป็นช่วงที่แย่ที่สุดดีกว่าหนักที่สุดของในรอบแบบ10 ปีแล้วนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่คนเจอส่วนมาก SME เจอแล้วก็บุคคลทั่วไปคือการกู้ธนาคารเนี่ยไม่ผ่านนะครับคือโดน reject เยอะมาก
คือเอาง่ายๆว่าแบงก์ปล่อยเงินปล่อยวงเงินยาก
ใช่ครับ
ใช่
ทีเนี้ยเราก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งก็คือเราเป็นเหมือน non bank ที่วันเนี้ยใครต้องการเงินด่วนหรือว่าต้องการใช้เงินแล้วกู้แบงค์ไม่ผ่านบูโรติดบูโรมาหรือคุณอาจจะมีประวัติที่ไม่ดีเนี่ยเราเป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยเขาได้นะครับโดยที่ดอกเบี้ยเราเนี่ยก็คือแค่ 15%ต่อปีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงหลักการของแบงค์เนี่ยผมบอกเลยว่าบางแบงค์นะครับมันจะมีบางส่วนที่มากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับแต่ของเราเนี่ยคือถือว่าค่อนข้างช่วยเยอะมากนะครับเลยมองว่าตอนนี้เศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยเราเป็นไม่ค่อยดีแต่เราเป็นช่องทางหนึ่งที่ช่วยเหลือ SME แล้วก็ช่วยเหลือผู้คนได้
สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะรู้เกี่ยวกับธุรกิจนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะก็สามารถเข้าไปติดตามเพจ Facebook นะคะ YouTube TikTok นะคะได้ที่ The Estate 365 ค่ะหรือว่าทักเข้ามาได้ที่ LINE แอดนะคะ The Estate 365 ได้เลยค่ะสำหรับนักลงทุนยุคใหม่อะค่ะก็อยากจะแนะนำให้ มาดูแล้วก็มาศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจขายฝากจำนองค่ะ เพราะว่าธุรกิจเนี้ยส่วนตัวเรากล้าพูดได้เลยว่าเป็นธุรกิจที่ความเสี่ยงต่ำมากเมื่อเทียบกับธุรกิจอื่นนะคะ โดยเฉพาะว่าถ้าเกิดวันนี้คุณมีความรู้อะค่ะ คุณแทบจะว่าไม่มีความเสี่ยงเลยก็ได้แบบเรียกว่าไม่มีความเสี่ยงเลยก็ได้เนาะ เพราะว่าสิ่งที่คุณรับอะค่ะ คือคุณปล่อยวงเงินไปโดยที่คุณมีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะคะ แล้ววงเงินที่คุณปล่อยเนี่ยถ้าผ่านบริษัทเราอะเราประเมินทุกอย่างละเอียดทุกขั้นตอน และเราก็ยังมีระบบดูแลนักลงทุนนะคะ ซึ่งมันง่ายในการทำธุรกิจนะคะ แล้วก็มีทีมงานในการติดตาม คุณไม่ต้องมานั่งปวดหัวเลยค่ะ ก็ฝากเรื่องธุรกิจขายฝากจำนองไว้ก็ติดตามช่องทางต่างๆที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ได้เลยค่ะ
Meta8News ครบสดทุกข่าว